เปแอสเชยอมทุ่มสุดตัวเพื่อดึงคีลิยัน เอ็มบัปเป้ให้ต่อสัญญาใหม่ก่อนจะหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์นี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ สโมสรชื่อดังแห่งเมืองน้ำหอมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการที่จะรั้งคีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเป้าต่อสัญญาให้ได้โดยยื่นข้อเสนอจ่ายค่าเหนื่อยระบุในสัญญาใหม่จ่ายสูงสุดปีละ100ล้านยูโรหรือราวๆ 3,800 ล้านบาทตามรายงานจาก After Foot MC สื่อแห่งเมืองน้ำหอม สื่อจากเมืองผู้ดีรายงานว่าสโมสรมหาเศรษฐียักษ์ใหญ่แห่งเมืองฝรั่งเศสพร้อมทุ่มทุนขอให้ประธานเป้อยู่ค้าแข้งต่อกับสโมสรโดยยอมจ่ายค่าเหนื่อย100ล้านยูโรต่อปีหรือคิดเป็นเงินปอนด์ก็86ล้านปอนด์ตีเป็นสัปดาห์ราวๆ 1.8 ล้านปอนด์หรือสัปดาห์ละ 79.2 ล้านบาท แต่สัญญาปัจจุบันของเอ็มบัปเป้ณตอนนี้ได้ราวๆ 900,000 ปอนด์หรือ39ล้านบาทต่อสัปดาห์ถ้าเกิดเหตุการณ์การเซ็นสัญญานี้จึงถือว่าค่าตัวของเอ็มบัปเป้สูงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ลิ้งค์ดูบอลจะคอยติดตามข่าวของนักเตะวัย 25 ปีชาวฝรั่งเศสคนนี้เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นที่ร้อนแรงกับการโยกย้ายหรือดึงตัวกับหลายสโมสรผลเป็นยังไงเราจะมาอัปเดตต่อไปเรื่อยๆใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ